สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้แขกจะมาทำไก่อบกับมันฝรั่งค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือมันฝรั่งเนาะ มันฝรั่งแขกปอกล้างสะอาดแล้วเนาะ แขกก็ซอยหัวหอมใส่ลงไปแล้วนะคะ ทุกคน ใส่หัวซอยหัวหอมใส่ลงไปเนาะ แขกใส่หัวหอมไปอบด้วยนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นไว้แล้ว แล้วก็ไก่ ส่วนไก่แขกใช้เป็นอกไก่แล้วก็น่องไก่นะคะ แต่แขกใช้วิธีเอาไปต้มลวกก่อนนะคะ ทุกคนเนาะ เผื่อที่ว่าเวลาเราเวลาเราอบแล้วมันจะได้สุกไวๆนะคะ ทุกคนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูวิธีทำกันก่อน ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามา ทำกับมันฝรั่งก่อนเนาะ มันฝรั่งซอยหัวหอมล้างให้สะอาดเนาะ หั่นเป็นชิ้นๆเนาะ ใครชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แบบไหนก็ทำไปนะคะ แขกก็จะทำแบบง่ายๆนี่ค่ะเพื่อนๆ แขกก็จะใส่ เนยนะคะ ใส่เนยลงไปในมันฝรั่งด้วยนะคะ ใส่เนยลงไป เนยจืดเนยเค็มก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆ ก็ใส่ลงไปเนาะ ใส่เนยลงไป ทำง่ายๆเลยเนาะ ทานแบบง่ายๆค่ะทุกคน ใส่เนยลงไปเรียบร้อย แล้วก็จะใส่น้ำมันออยมะกอกนะคะ ใส่ออยมะกอกลงไปเพื่อนๆ ใส่ออยมะกอกลงไปแล้วก็ใส่พริกไทย เนาะ แค่ก็ใส่พริกไทยลงไป แล้วก็ใส่เกลือ นะคะ ใส่เกลือลงไป แล้วเดี๋ยวเราจะมาคลุกเคล้านะคะทุกคน ใส่เกลือลงไปแล้วแขกก็จะใส่โรสแมรี่ลงไปด้วยค่ะ โรสแมรี่ โรสแมรี่แบบแห้งแบบสดใส่ไปได้หมดเลยนะคะ ทุกคนใส่ไปได้เลยเนาะ ทีนี้แขกก็มาคลุกเคล้า เดี๋ยวเราจะเอาไปอบกันนะคะ ทำแบบไม่ต้องปอกเปลือกก็ได้นะคะ มันฝรั่ง เราจะทำแบบโดยที่ไม่ต้องปอกเปลือกก็ได้ค่ะ เราล้างเปลือกให้สะอาดแล้วก็ใส่ไปเลยอย่างเงี้ย เนาะ พอคลุกเคล้าเสร็จแกก็มาใส่แหลกที่เราจะไปอบเลยนะคะ ทุกคน ใส่แหลกไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาทำไก่อีกทีนึง โอเค แล้วก็ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันดีอีกหน่อย โอเค เขาไว้แบบนี้ได้แบบนี้แล้วเอาพักไว้ก่อนทีนี้เรามาทำไก่ค่ะ ไก่นี่แหละก็คือไก่ที่แขกต้มลวกไว้นี่แหละ แขกก็จะมาใส่เกลือ นะคะทุกคนถ้าใครมีผงแบบ อบไก่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ไปได้นะแขกก็มีนะ อยู่ไหนก็ไม่รู้เอาไปเก็บไว้ตรงไหน ทำแบบนี้ดีฝ่าเนาะทำแบบนี้ดีกว่า แล้วก็ เดี๋ยวนะคะทุกคนขอถอดถุงมือก่อนลืมจะหยิบขวดออยค่ะ ใส่ออยลงไป ออยลงไปแล้วก็พริกไทยลงไปใครจะใช้เป็นผงกระเทียมก็ได้นะทุกคนผงกระเทียมหรือว่าผงอบไก่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่โรสแมรี่ลงไป ก็ทำวิธีเดียวกันกับ ไอ้นี่เลยมันฝรั่งเลยนะทุกคน ใช้วิธีแบบเดียวกับมันฝรั่งเลยค่ะ แล้วก็ใส่เกลือ อืม แล้วก็ใส่เกลือลงไป ทีนี้เราก็จะมาคลุกเคล้าแขกก็จะใส่หอมลงไปด้วยหอมซอยหอมซอย หอมซอยซอยนี่หอม หัวเล็กหัวใหญ่อะไรก็ว่ากันไปเนาะใครมีหอมแบบไหนก็ใส่ไปอย่าไปซีเรียสค่ะ เราทำทานเองนะเราไม่ทำแบบร้านอาหารหรืออะไรพวกนี้ค่ะเราก็ทำง่ายๆทำง่ายๆนะทุกคนแล้วก็คลุกเคล้าไป ให้เกลือมันเข้ากับไก่ดี อันนี้แขก warm เตาอบทิ้งไว้แล้วนะคะทุกคน warm เตาอบทิ้งไว้แล้ว แขก warm เตาอบไว้ที่สองร้อยองศา ไฟบนล่างนะทุกคนไฟบนล่าง ถ้าไม่มีเตาอบก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะใช้บนเตาแก๊สก็ได้ค่ะต้มไปเลยก็ได้ต้มไปเลยเราอย่าไปใส่น้ำเยอะค่ะใส่น้ำน้อยๆเนาะสำหรับใครที่มีเตาอบก็เข้าเตาอบได้นะคะทุกคน ไม่มีเตาอบเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสบางทีเราทำคลิปอะไรไปบางคนก็ถามว่าเอาแล้วคนที่ไม่มีอันนู้นอันนี้ไม่มีเตาอบไม่มีเครื่องซีลไม่มีอะไรทำแบบไหนอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็อย่าไปซีเรียสเนาะ เขาทำคลิปให้ดูแบบนี้ก็ดูดูไปนะคะ ไม่มีอันไหนก็ ก็ไม่รู้จะพูดว่าไงเนาะเขามีทำแบบนี้ให้ดูก็ต้องดูแบบนี้ล่ะค่ะ อย่าไปซีเรียส ทำไปทำมาเหมือนแหลกแขกจะเล็กไปซะด้วย อืม ทานสองคนเองนะคะ อยู่กันสองคนผัวเมียทานสองคนเองเพื่อนๆเนี่ย ก็ถามว่าทำเยอะไหม มันก็ค่อนข้างจะเยอะเนาะ ไม่เป็นไร เอาทำไปใส่ไป นี่แหละ แขกก็หมักเสร็จแล้ว เนาะ หมักเสร็จแล้ว ขอถอดถุงมือแป๊บหนึ่ง แต่ทีแรกที่แขกอบนะทุกคน ที่แรกที่แขกอบนะ แขกจะอันนี้เห็นไหม อันนี้เนี่ย เพื่อนๆ แขกก็ใส่ไปแบบนี้ ที่แรกที่อบ ที่แรกที่อบนะ แขกก็จะใส่ไอ้นี่ไปหน่อยหนึ่ง จะโรยน้ำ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 ไปสักหน่อยหนึ่งนะคะทุกคน เนาะ จะใส่น้ำไปหน่อยหนึ่งนะคะ ใส่น้ำไปสักหน่อยหนึ่ง เพื่อที่ว่าเราจะให้ไอ้นี่มันสุกนะ มันฝรั่ง เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแห้งไป เดี๋ยวมันจะไหม้ แขกก็ใส่น้ำไปหน่อยนึง นะคะ อย่าไปใส่เยอะนะคะ ใส่น้ำไปหน่อยหนึ่ง แล้วแขกก็จะใช้กระดาษฟอยล์ห่อ ใช้กระดาษฟอยล์ปิดไปก่อนนะคะทุกคน ใช้กระดาษฟอยล์ปิดไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาเปิดทีหลัง แล้วเดี๋ยวค่อยมาเปิดอีกที เพราะไม่งั้นถ้ามันยังไม่สุกอย่างเงี้ย เราไปเปิดข้างหน้าอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็จะไหม้ข้างบนเนาะทุกคน เราก็จะปิดกระดาษฟอยล์ไปก่อน อบถามว่า อบนานไหม ไม่รู้ก็อยู่ที่ว่าเราทำมากทำน้อยนะคะ ทุกคน อยู่ที่ว่าทำมากทำน้อย ทีนี้ก็ไปใส่เตาอบเลยค่ะ เราก็ต้องดูว่ามันสุกหรือไม่สุก ก็ต้องคอยเช็คดูนะคะทุกคน ค่ะเพื่อนๆตอนนี้แขกก็เอาไก่เข้าตู้อบแล้วเนาะ แขกก็เปิดไฟบนล่างนะคะ อันนี้ไฟบนล่าง แล้วก็เวลา เวลาเราตั้งไว้เราไม่ฟิกนะคะ เพื่อนๆเราต้องคอยเช็คว่ามันฝรั่งกับไก่สุกหรือยัง แล้วก็แขกเปิดไว้ที่สองร้อยองศานะคะ นี่ก่อนอื่นที่เราจะเอา มันฝรั่งกับไก่เข้าตู้อบ เราต้องวอร์มเตาอบทิ้งไว้สักประมาณห้านาทีสิบนาทีให้ร้อนก่อนนะคะ ค่อยเอาเข้านี่แขกก็เอาไก่เข้าตู้อบไว้แล้ว แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนที่มันสุกแล้วนะคะทุกคน นี่มันปิดฟอยล์ไว้นะคะ ตอนแรกแขกปิดฟอยล์ไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วเดี๋ยวจะมาเปิดฟอยล์ออกนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีเนาะเพื่อนๆ ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือไก่อบมันฝรั่งเนาะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆเห็นไหมน่าทานหอมเลยค่ะ อันนี้แหละ นี่ เช็คว่าสุกหรือยัง มามันฝรั่งก็สุกแล้วนะคะทุกคน การที่เราจะเช็คว่ามันสุกหรือยังอะไรยังเราก็สามารถชิมมันฝรั่งได้หรือว่าไก่ได้ จริงๆไก่มันก็สุกอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าแขกใช้วิธีเอาไปต้มก่อนแล้วนะคะทุกคน เห็นไหมคะหน้าตาน่าทานเนาะ